ปายไลเมื่อวานนี้ทุกคนนางน่ารักมากเสียงอ้อนมากจ้ะ อืมสงสัยเพิ่งตื่นเสียงเหมือนจะขึ้นจมูกแต่น้องไม่ได้เป็นอะไรนะเสียงนางอ้อนมากลูกน่ารักออกขี้อ้อนแล้วมันน้องตอบชัดเจนมากนะทุกคนเรื่องการงานเรื่องการคอนคู่ทำไมน้อยอะไรอย่างเงี้ยน้องตอบชัดเจนมากซึ่งจริงๆบุ๋มก็เข้าใจมาตลอด บุ๋มก็เข้าใจเพราะว่าด้วยงานมันไม่ตรงกันด้วยแบบ เนาะ เขาจะรอแค่งานคู่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใคร ใครเอ่อจ้างก่อนเขาก็เอาก่อนใครจ้างเดี่ยวก่อนน้องก็ต้องรับก่อน คอนไปคู่ไปทีหลัง แล้วคนหนึ่งเขารับงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เข้าใจน้องเลยที่น้องพูดอ่ะแต่น้อง เขาก็พยายามจะให้มีคอนคู่ทุกเดือนเขาไม่ทิ้งแน่นอนทุกคนเขาเกิดมาจากตรงนี้เขาเกิดมาจากคู่อ่ะเขาไม่ทิ้งแน่นอนปุ่มชอบที่น้องตอบทุกคำถามแล้วเขาถามเรื่องแฟนมีแฟนหรือยังมันอยู่ที่คนถามอ้าวตอบดีจ้ะชอบถ้าสวยหน่อยก็จะบอกไม่มี ถ้าขี้เหร่ใครขี้เหร่ถามก็จะบอกว่าอ๋อ มีแล้วครับอย่างเงี้ยไงนึกออกไหมอืมชอบอ่ะชอบน้องตอบทุกคำถามชัดเจนมากไปไปออดิโอ นางน่ารักทุกคนขี้อ้อนมาก
ครับ เสียงสบายดี ขอบคุณครับ อามีตุ๊กตาขอบคุณนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีรอยยิ้มทุกทุกวันเลยนะครับ ไม่อวดหรอก ขอบคุณพี่อังคณานะครับ ที่ส่งรถไฟผมด้วยครับ ไปบอกชอบปังปอนหน่อยอยากมีโมเมนต์ ชอบปังปอนครับ ใช่ครับ ใช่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  พักผ่อนพักผ่อน มีลงใต้อีกทีตอนไหน อืม มีช่วง วันนี้ไปคุยงานใต้มานี่แหละ เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับทุกคนเหมือนมีงานอีเวนต์ แล้วก็มีงานคอนเสิร์ต ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค โอเค เหรอ โอเค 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 ดิว โอเค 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 ดิวดิว โอเค ดิวดิว โอเค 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 ดิวดิว ดิวดิว โอเค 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 ดิวดิว โอเค โอเค ดิวดิว โอเค โอเค ทำไมคนคู่น้อยจัง คนคู่ก็จับวันมาชนกัน ถ้าวันไหนวันชนกันได้ก็รับคนคู่ครับ ถ้าวันไหนชนกันแล้วมีบางคนว่างไม่ว่างบ้างบางวันก็ว่างไม่ตรงกันครับ โอเค โอเค ดิว โอเค โอเค ดิว โอเค โอเค ดิว โอเค โอเค เหนื่อยแล้วครับ ผมเหนื่อยแล้วครับ อยากนอนดูซีรีส์แล้วครับ It's okay, I'm not be okay. โอเค ดิว โอเค ดิว โอเค ดิว โอเค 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 ไปกันเลย
มีแฟนหรือยัง ขึ้นอยู่กับว่าใครถามจ้ะ หนูชื่ออะไรคะ